ฉะนั้นวันนี้คือมันเกินคาด มันเกินเป้า มันเกินสิ่งที่ผมคิดไว้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งมิตรภาพ ได้ทั้ง connection ผมรู้สึกว่าผม happy มากกับกับงานวันนี้
วันนี้สิ่งที่ได้ก็คือ ลำดับขั้นตอนอะนะคะ ทั้งในเรื่องของความคิดในเรื่องของการทำ Affiliate ต่างๆนะคะ แล้วก็เอ่อเรารู้ว่าควรที่จะเลือกสินค้าแบบไหนมาลงที่ช่อง แล้วก็ควรที่จะ ทำแคปชั่นยังไง
นะคะ Affiliate มันข้อดีคือหนึ่งต้นทุนมันไม่มีสองไม่จำเป็นต้องมี สามไม่จำเป็นต้องสต็อกของ ถูกต้องไหมคะ
เอาตรงๆว่าเป็นคนอยากทำอยู่แล้ว แต่ว่ากลัวกลัวที่จะเริ่มกลัวแบบอายเนาะแต่พอมาฟังน้องน้องบอกว่าต้องผ่านมาให้ได้ความกลัวความกล้าแล้วก็ต้องมีวิมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอ๋อที่น้องสำเร็จได้ทุกวันเนี้ยเพราะว่าน้องมีทั้งหมดสี่อย่างที่น้องบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยก็เลยแบบมีพลังมากที่ต้องแบบกลับไปทำให้ได้แบบน้องอะไรอย่างเงี้ย
คือได้ทุกอย่างจริงๆค่ะทั้งประสบการณ์ที่น้องผ่านมาค่ะแล้วก็น้องทำแบบไหนยังไงแล้วก็การใช้เงินการเก็บเงินค่ะแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่ว่าผิดพลาดมาแล้วก็อย่าเสียใจให้มันนานเสียใจแค่หนึ่งวันสองวันแล้วก็กลับตัวมาทำงานให้เร็วที่สุดอะค่ะประมาณนี้
ได้ทุกอย่างเลยทั้งในการใช้ชีวิตในการหาเงิน แล้วไงในการ ดูแลตัวเองนะครับ ได้ทุกอย่างเลย เอาไปใช้รับรองคุณ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
โอ้ขอบคุณน้องมาก ๆ เลยเพราะว่าอายุ ยี่สิบแปด ปี แล้วก็สำเร็จได้ขนาดนี้นี่คือไม่ธรรมดาเลยนะคะ หลาย ๆ คนก็คาดได้ว่าน่าจะได้ประโยชน์อะไรจากน้องไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าประสบการณ์ของคนสำเร็จยังไงซะก็คุ้มค่าค่ะ
ก็คือติดตามพี่มิ้วมาแบบนานมากแล้วก็เห็นเห็นเป็นแบบไอดอลในการใช้ชีวิตมากๆแล้วก็วันนี้ก็คือได้มาฟังแบบประสบการณ์แล้วก็ได้เป็นการเติมไฟในการทำงานด้วยค่ะ
สิ่งที่ได้คือ mindset ครับ mindset ที่ได้จากน้องมิวอะครับ ได้ในเรื่องของกระบวนการคิดและวิธีการทำในแอปพลิเคชัน เรายังได้แบบกลุ่มที่ support ในเรื่องของความรู้ แล้วก็ในเรื่องของการขายของ แล้วก็ในเรื่องของการแชร์ความรู้ แล้วก็ยังได้สังคมใหม่ด้วยครับ
กินเป็นคนหนึ่งที่แบบดีใจ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนงานในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะให้น้องได้แชร์ประสบการณ์ ให้ทุกคนได้มีแนวทางในการหาเงินว่า Affiliate มันเป็นยังไง อยากทำสินค้าเพื่อไปให้กลุ่ม Affiliate ทำอย่างเดียวเลย เพราะว่าเราอยู่ในมุมของโรงงานที่ยิง ad อย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ เราเลยแบบอุ๊ยมองเห็นช่องทางนี้เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีใจและภูมิใจที่ได้เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
มันไม่มีใครหรอกที่จะมาแชร์เรื่องราวหรือว่าเทคนิค trick ต่างๆ ที่แบบว่าขนาดเราเองเนาะเรายังไม่รู้ขนาดอยู่หลายแพลตฟอร์มไปดูมาแล้วหลายแพลตฟอร์ม่เรียนมาก็เยอะแล้วหลาย
ค่ะ ใช่ ใช
ๆ หลาย ๆ ทางนะคะ ในแอปต่างๆเงี้ยเราก็ไปเรียนมาตั้งเยอะ
ค่ะ
พอได้มาฟังแล้วได้มาดูมุมมอง
ค่ะ
แล้วก็ทัศนคติของน้องคือดีมากๆ เป็นเป็นคนที่ทัศนคติดีจริง ๆ แล้วก็
ค่ะ
มีใจเป็นผู้ให้จริง ๆ แล้วน้องก็ให้มาหมดทุกอย่างที่แบบว่า คือบอกไปหมดเลยว่าแบบโอเคหนูทำได้แบบนี้ค่ะพี่ทำได้แบบนี้เลย คือเล่ามาหมดเลย อันนี้ก็คือขอบคุณน้องมาก ๆ ที่แบบว่าทำให้เราได้มีความรู้ใหม่แล้วก็เทคนิคใหม่ ๆ แล้วก็ได้แชร์สำหรับทุก ๆ คน
ก็หนูอยากฝากให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่กำลังเริ่มทำอย่าเพิ่งท้อนะหนูอยากให้เริ่มทำก่อนลองเริ่มทำแล้วก็ลองดูสักหนึ่งเดือนมีวินัยกับตัวเองสักหนึ่งเดือนนะคะมิวว่าผลออกมามันดีกว่าไม่ทำแน่นอนนะคะก็อยากฝากให้กำลังใจทุกๆคนไม่ไม่อยากให้ท้อไม่อยากให้ให้แบบหลุดโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังโฟกัสอยู่ถ้าเราตอนนี้เรากำลังโฟกัสกำลังทำ Affiliate อยู่เนี่ยก็โฟกัสให้มันได้มากที่สุด ถ้ามันไม่ work จริงๆ ค่อยไปใน way อื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากให้ลองทำก่อนนะ